เอาพอดีผมมาส่งของในตลาดคำเที่ยงนะครับ ก็ รถก็ติดหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้หน่อยครับ เรื่องการ ตัดราคานะครับ การตัดราคาเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยนะครับที่ แบรนด์ใหม่หรือว่าคนที่ทำการตลาดใหม่เนี่ยทำสินค้าแบรนด์ใหม่มาเนี่ย เขาจะ ทำราคาให้ต่ำกว่าท้องตลาดนะครับ คือเขาทำการตลาดมาดีแล้วครับเขาไปศึกษาการตลาดมาดีแล้วว่าเขาสามารถทำราคานี้ได้นะนะครับ แต่เมื่อเมื่อถึงณจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะ มีการเพิ่มราคาละตอนนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกๆปีเลยที่ผมเจอนะครับนี่คือประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับ คือต้องยอมรับว่าถ้ามีใครมาตัดราคา ในสินค้าใน ใน segment เดียวกันในราคาใกล้ๆกันเนี่ยปริมาตรแล้วก็ราคาที่ใกล้ๆกันเนี่ย ยอดขายเราจะตกนะครับมันตกจริงๆครับแต่ว่าเราอยู่ได้หรือเปล่านั่นแหละเรามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงไหนเนี่ยฮะทำให้เราแตกต่างตรงไหนนะครับถึงของเราจะแพงแต่ของเราก็อยู่ได้เพราะว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์ที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะครับเราหาจุดนั้นให้เจอ อ่าจนถึงจุดหนึ่งนะครับ อ่าเขามีการดันราคาขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ เนี่ยฮะมันไม่ใช่ว่าผมเพิ่งเจอนะผมเจอทุกปีนะครับทำไมถึงเจอทุกปีเพราะว่า เด็กที่จบใหม่นะครับประชากรบนโลกใบนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่เขามาลองตลาดนี้ อ่าเขาก็ ศึกษาตลาดมาพอสมควรแล้วนะครับ ตามตาม เลขคณิตนะครับเวลาคิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาเป็นกำไรนะครับประมาณนี้อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณนั่งคิดอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วคิดว่ามันเป็นกำไรเนี่ย มันยังไม่ใช่กำไรนะอ่าพอมานั่งคิดจริงๆแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับ พอมันไม่ได้อะไรเนี่ยมันก็เลยต้องดันราคาขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติปีนี้ก็เจอนะครับเดี๋ยวปีหน้าก็เจออีกนะครับตัดราคาเนี่ยเรื่องปกติเลยนะครับเราจะอยู่กับการตัดราคายังไงให้ได้นะครับอ่าไม่ใช่ว่าเราโลภมากเราไปทำสายพานการผลิตเอาแบบ อ่าเขาเรียกว่าเข่งเลยฮะเขาเรียกว่า พอมีคนมาแยงสายพานการผลิตคุณนิดเดียวนะคุณล้มเลยนะเพราะมันใหญ่เกินไปครับบางทีเนี่ยมันต้องทำให้มัน มันพอดีครับพอดีกับตัวเรานะครับกับเงินทุนที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอการตัดราคาในทุกๆปีนะครับการที่จะมีคนมาลงแข่งในตลาด ค้าขายแบบเนี้ยสร้างแบรนด์แบบเนี้ย มันมีเรื่อยๆนะครับมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมันจะไม่ใช่แค่ว่าผ่านปีนี้ไปแล้ว อ่าเดี๋ยวก็โอเคละนะครับพอเขาล้มหายตายจากจากเราไปนะครับหมายความว่า พอเขาขายดีจนเจ๊งเนี่ยพอเขาขายดีจนจนเจ๊งไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ อ่าเราก็สบายแล้วเราอย่าเราอย่าไปคิดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะมีเจ้าใหม่ๆเกิดมาเป็นแบบนี้อีกนะครับเป็นอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น จุดที่ผมจะชี้ให้เห็นก็คือว่า ถ้าวันนั้นนะครับเราบ้าจี้นะครับ ไปลดราคาแข่งกับเขานะครับเราคิดว่าเขาขายได้เราก็ขายได้แข่งกันนะครับพอเราแข่งกับเขาปุ๊บเนี่ย นั่นคือการเดินทางที่ผิดละนะครับ ลงปุ๊บคุณขึ้นไม่ได้อ่ามันไม่มีทางที่คุณลงราคาไปแล้ววันนี้คุณลงราคาไปแล้วพออีกเจ้าหนึ่ง อ่าไปไม่รอดคุณจะกลับมายืนราคาเดิมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาจุดที่ที่ อ่าถ้าราคาเราไม่ได้ต่ำที่สุดในตลาดเนี่ยเขาซื้อของเราเพราะอะไรนะครับไปหาให้เจอนะครับตรงเนี้ยเออ ยากหน่อยนะครับผมว่าผมผมว่ามันก็ยากนะสำหรับผมตอนนี้ก็ยังยากอยู่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเจอคู่แข่งที่เก่งๆเลยนะอ่านเรามาแบบขาดเลยเงี้ยแล้วเขาสามารถทำคอร์สให้มันถูกกว่าเราได้จริงๆแล้วเนี่ย อีกหน่อยของเราก็ขายไม่ได้นะ เออถ้าเจอคนอย่างเงี้ยที่เขาแก้เกมมาอย่างดีละเขามองเราเป็นคู่แข่งละอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้มองใครเป็นคู่แข่งเลยนะเพราะว่า เพราะว่า เราไม่ได้ไปศึกษาใครเลยนะครับเราอยู่ได้เราเราก็ชะล่าใจอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆเราก็ต้องมีการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ไปตลอดนะครับให้มัน save cost ให้กับให้เราทำแล้วมันเกิดกำไรเราอยู่ได้เขาอยู่ได้นะครับ สมค่าสมราคาเนี่ยผมว่ามันก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้า ถ้าถ้าเราจะเจอวิกฤตอย่างเงี้ยในทุกๆปี เราจะรับมือกับมันยังไงนะครับและเราจะไม่บ้าจี้ไปลดราคากับเขานะครับเพราะลดไปมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะครับ แข่งกัน ดาวลงมาซะมากกว่านะครับตอนนี้ก็เขาก็ปรับราคาละนะฮะเขาก็ดันราคาเขาขึ้นละนะครับเห็นไหมครับว่าการที่ทำอะไรที่มันเหนือโลกเหนือกับ ราคาตลาดที่เขาวางไว้เนี่ยจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยถ้าคุณจะทำอะไรในตลาดเนี่ยมันมีราคาวางไว้อยู่แล้วครับคุณพยายามเอาไปแตะกับเส้นราคาที่ตลาดขายอยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องไปไปเอ่อ ไปคิดอะไรมากว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่ดีอย่างเงี้ยครับเพราะในตลาดนั้นน่ะเขาทำเผื่อไว้อยู่แล้วว่าได้กำไรประมาณนี้นะอ่าจะอยู่เนี่ยราคาประมาณนี้แหละแต่ถ้าคุณมานั่งอยู่บนโต๊ะแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยจริงๆมันต้องถูกกว่านี้ได้นะฉันจะทำให้มันถูกกว่านี้โอเคคุณทำได้ณวินาทีที่คุณนั่งอยู่บนโต๊ะแต่พอสถานการณ์จริงปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้กำไรไงเออมันก็ เหมือนกับเสียเวลาฟรีนะครับดังนั้นเขาก็เลยกลับมาดันราคานะฮะคำว่าขายดีจนเจ๊งก็ยังคงใช้ได้จนถึงวันนี้นะครับ โอเคฮะ ก็ผ่านไปหนึ่งปีกับการแข่งขันในตลาดสินค้านะฮะโอเคฮะ